ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับต้นไม้ ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง และผมคาดว่า ช่างทำขลุ่ยหลายๆท่านคงจะรู้จักดี เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ในสวนสาธารณะนี้ก็จะมีอยู่2ต้นนะครับ มี2ต้นอยู่ทางนู้นต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูใบเลยนะครับ หลายๆท่านน่าจะรู้จักดีนะครับ ก่อนหน้านั้นจะมีเมล็ดนะครับ มีเมล็ด มีลูกมัน ตอนนี้มันหล่นไปหมดแล้วนะครับ นี่มาดูลำต้น เป็นลำต้นขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นลำต้นขนาดใหญ่เลย ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็หากท่านใดรู้จักนะครับ ก็ ช่วยบอกชื่อด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ ให้เห็นใบ เดี๋ยวดูนี่อีกต้น มี3ต้นเลยนะครับ มี3ต้น นะครับ หากท่านใดรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ก็ สามารถ แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ท่านอื่นที่ ไม่รู้จักรวมทั้งผมด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ